ครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ เรามาฮอดหน้างานแล้วพี่น้องครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพามาเมือง วันนี้วันที่6ครับพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเนี่ยครับ ผู้ใดนี่ เอ้าหน้าข่อยตัวนี้ไหมเอ้ยบอสข่อยน้องหญิงครับ มื้อแลงครับพ้อกันครับเนี่ยสาวน้อยเพชรแพง มื้อนี้ครับผม เดี๋ยว สิพาย่างไปเมืองบรรยากาศ ข้างในครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเมืองเวทีพี่น้องครับ ทุเรียนอหย่างทินเดอร์อินโด โอ้มีฮอดทุเรียนขาย แต่ว่าก็สิได้กินได้ล่ะเนาะ กล้องสั่นในเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเวทีเวทีเวที ไม่ใช่ละเวที เวทีอยู่ไส นี่ก็เป็นของเล่นเนาะเออเอา ของเล่น พาไปดูเวที
ขายอ๋อสาวน้อย
ครับผม
อ๋อ พี่จะมารถใหญ่รถใหญ่รถเล็กเหรอ
เป็นรถตู้ครับสามคันสี่สามคันรถตู้สามคันแล้วก็เป็นรถส่วนตัวของศิลปิน
รถตู้ มันต้องเข้าถ้าเข้าข้างหลังมันเละไงแต่ว่าเข้าต้องเดินหน่อย
อ๋อ ครับ เขายังไม่เข้าตอนนี้นะครับ
อืม
แต่ผมมาดูหน้างานก่อน
อืม
โอเค
เวลาคนเดินเข้าเดินทางนี้
รถเข้าทางไหนครับ
รถต้องออกอ้อมไปหน่อย
อ้อมฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับ
ครับอ้อมไปนู่นแล้วไปอยู่หลังร้านบะโป่งไปจอดหลังร้านบะโป่งแล้วก็ต้องเดินเข้า
อ๋อ โอเคครับ โอ้โห เรื่อง แต่ว่าพี่น้องเขาไปดูข้างในครับเป็นเมืองข้างในครับ เนี่ย เฮ้ย โอ้ยเนาะข่อยกระย่างกล้องสั่นให้ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ เนี่ยครับ เป็นโดมข้างในเลย ป๊าด ป๊าดเวทีมันนี่ไหม ไม่กลัวฝนครับวันนี้ บอกเลย อลังการมาก แบบว่าบ่ต้องย้านฝนครับพื้น พื้น บริเวณพื้น ถือว่า โอ้ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ มีโต๊ะนั่งพร้อมเด้อพี่น้องมีโต๊ะนั่ง มีโต๊ะนั่งแล้วก็ บริเวณหน้างานดินแก่นอยู่พี่น้อง เท่าที่สัมผัสอันนี้ก็เวทีที่เราจะแสดง เย็นนี้นะครับ โอ้ย กว้างขวางพี่น้องครับ แต่ว่าก็ศิลปินขึ้นไปก็เต็มพอดีพี่น้องครับ ศิลปินขึ้นไปก็เต็ม นักดนตรีก็หลายแล้ว นักดนตรีก็เต็มแล้ว ดนตรีเราแน่นเวทีครับผม แล้วก็ศิลปินอีก แดนเซอร์อีกพี่น้อง โอ้ย หลายครับ สะออน ขึ้นมาเทื่อหนึ่งนี่อลังการ ปีนี้วงใหญ่ก็สิบ่ธรรมดาคือกันครับพี่น้องครับ วงใหญ่ วงใหญ่เรา สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อลังการงานสร้างแน่นอนครับ อันนี้แค่งานมินิครับ มินิที่ไม่ใช่มินินะครับ ไปหม่องใดหม่องใดก็อลังการทุกหม่องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ช่องใหม่นะครับเนาะพี่น้องครับ ขอบคุณที่ยอดซับเพิ่มขึ้นครับ เมื่อวานนี้ โอ้ ดีใจหลาย ขอบคุณ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เขามากดติดตามครับ มื้อแลงนี่คันบ่ติดขัดอิหยังก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งคือกัน คือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนเช็คซาวด์เนาะ สิไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ โอเคครับ ขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ กดติดตามช่องก็ยามมีคลิปใหม่ๆครับ ก็สิได้นำเสนอคลิปใหม่ๆ รูปแบบใหม่นะครับ ให้ FC ได้ติดตามนะครับ เนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ สำบายดีครับ สวัสดีครับผม